สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะมาทานมื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นนี้นะคะนี่ค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ ดูนะคะ นี่ ตอนนี้ Kung Chan กำลังเอา butter นะคะ นะคะ ทารอบๆนะคะ กระทะแถวบ้านจะทานบาร์บีคิว Kung Chan ของเป็นเนื้อของเขานะคะ แล้วก็เราก็มี ผักนะคะ ผักต่างๆเนี่ยค่ะ อันนี้ประมาณนี้นะคะ ผัก อ๋อลืมเอามะเขือเทศมาด้วย นะคะ ส่วนของข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้าหมักนี่ไหมคะหมักเนื้อปลานะคะปลามากุโร่ไว้แล้วนี่นะคะ มากุโร่นะคะมากุโร่ก็ นะคะ ปลาเอ้ยไม่ใช่ปลาทูน่านะคะเนี่ยค่ะหมักทำเป็นเพราะไม่มีแดดนะคะก็หมักนะคะ ใช้วิธีหมักนะคะไว้นะคะ สักหนึ่งวันนะคะ หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ นี่ทำเตรียมไว้แล้ว ปูผัดผงกะหรี่จ้า ปูผัดผงกะหรี่ค่ะนะคะ ปูผัดผงกะหรี่นะจ้า หอมหอม ก็เดี๋ยวเราก็มาทานมื้อเย็นนะคะ พยายามทานผักเยอะๆนะคะ ก็ผักย่างนะคะ แล้วก็เป็นพวกโปรตีนเยอะๆนะคะ Kung Chan ทานเนื้อข้าพเจ้าไม่ทานเนื้อนะคะ นี่ ก็เลยนะคะ นะคะ นำมาย่างนะคะ แล้วก็โปรตีนอันหนึงก็คือนี่นะคะ นี่ ของที่นี่นะคะ เนื้อเขาจะสไลด์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่กึ
うん、豚肉。
อาบุตานิกึ อาบุตะเหรอ
豚よ。
อาบุตะอ่ะขอโทษนะคะ อันนี้เป็นหมูค่ะ เป็นหมู นะคะ ไม่ว่าหมูหรือเนื้อเขาก็จะสไลด์มาให้เรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะ อันนี้ ขอโทษนะคะ ขอทานโทษค่ะ ข้าพเจ้าบอกผิดค่ะ อันนี้เป็นหมูนะคะ หมู Kung Chan ทานเป็นหมู นะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยย่างอันนี้ค่ะ ปลานะคะ ปลาทูน่านะคะ ที่หมักไว้แล้ว นะคะ อันนี้ บรอกโคลีเนี่ยจะเก่าเก่านิดนึงออกเหลืองๆเลยอ่ะมาแล้ว เรามาจัดการทานอันนี้ก่อนดีกว่า ทานนี้เดี๋ยวจะทานนี้ก่อน ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ ทำเองทานเอง นะคะ นางก็จะจิ้มกับซอสของนางอะค่ะ ย่างเป็นบาร์บีคิว วันนี้เห็นคุณจังเขาจะกินซอสตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้ ซูยุนะคะจะออก นะคะ魚นี่これ魚นี่
ん
これ魚魚だしかな
だしの
だしあだしนี่ก็ ใส่ดาชิเขาจะเป็นตัวซุปเนี่ยตัวนี้จะออกหวานๆนะคะ
お蕎麦とかそれで食べます。
นะ อ๋อこれเหรอ
うん。
อ๋อซอสตัวนี้นะคะเห็นคุณจังบอกเขาใส่ส่วนมากจะใส่เป็นกับกินกับพวกเส้นโซบะนะคะ
はい。できましたよ、これ。
นะคะให้ เนี่ยค่ะตัวนี้เห็นวันนี้คุณจังเขาซอสตัวนี้นะกินกับ
あと薄いやつできます。
ไอ เนื้อหมูของเขาค่ะเป็นผักจิ้มบาร์บีคิวอันนี้ของเขานะคะจะออกหวานๆค่ะซอสตัวนี้จะออกหวานๆหน่อยๆนะคะไม่เค็มค่ะเขาห้ามไม่อยากให้กินเค็มมากนะคะ
いくよ。
ให้ ผักย่างของข้าพเจ้านี่ค่ะ อยากทานปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็ผักย่าง อร่อย นะผักย่างอร่อยこのパックいくらくらいですか？
ん
このแพ็ค
このパック300円。
このแพ็ค 高い安い
280円かな。
あ、300円
安いよ。
安いね。
うん。
หมูแพ็คนี้นะคะคงจะบอกประมาณ300กว่าเยนนะคะ อันนี้วัน ได้ลดราคาค่ะ นันกรัมกุไรอะนะ
300グラムで。
เซมบุนะ300กรัม ประมาณ300กรัมนะคะ300กว่าเยนก็ประมาณ100กว่าบาท คงจะหมอ
うん。
ถูกอะค่ะ วันนี้ลดราคาคือแบบอยากซื้อ
あ、240円ですね、これ。あ、うん。250円かな。うん、そうだね。
อ๋อคุณจังบอกว่า โอน กรัมเหรอ
うん。
ไหน
200、300グラム250円。
อ๋อ เดคอมิเซมุนะ
税込み250円。
อ๋อให้ค่ะคุณจังบอกว่าประมาณ300กว่ากรัม250เยนค่ะ เนี่ยผักย่างเนี่ยอร่อยนะพี่ค่ะย่างสดๆเนี่ยใหม่ๆเนี่ยอร่อย ตัว เนี่ยนะคะฟักทองเนี่ยทานแล้วดีมาก มาแล้วครับพระเจ้ามา อันนี้ของข้าพเจ้ากินอร่อย พยายามลดความอ้วนไม่กินข้าวเย็นค่ะ แต่ไปแพ้เค้กทุกทีเลยไปเจอเค้กที่แบบแพ้ เมื่อกี้สองคนกับคุณจังนะคะ ออกไปซื้อข้าวแล้วเดินนิดนึง เดินก่อน นะคะ ให้ย่อยนิดเดินก่อนทานอาหารเย็นนะคะ ออกกำลังกาย เดินได้นิดนึงแล้วก็รีบเสิร์ฟข้าวแล้วรีบกลับมาทำกับข้าวทานนะคะ วันนี้เพื่อนๆทานข้าวเย็นอะไรกันเอ่ย เนี่ยผงผัดพะโล้เอ้ยไม่ใช่ผงผัดพะโล้ผง ปูผัดผงกะหรี่ เขาเจ้าใช้ผงนะคะที่ เป็นซอง สำเร็จรูปอะค่ะ เขาจะมีบอกวิธีทำแล้วก็เอาปูมาค่ะแล้วก็ใส่ผักใส่เครื่องอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะแล้วก็ ผง ซองสำเร็จรูปเนี่ยค่ะเขาก็ให้ตีใส่ไข่อะค่ะ นะคะ วิธีทำง่ายๆ แต่ต้องมีเครื่องนั้นนะคะแต่พอมันอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะญี่ปุ่นนะคะ เขาเรียกนะคะ ปูผัดผงผงกะหรี่เนี่ยไม่เนี่ยค่ะสำเร็จรูปอย่างเงี้ยค่ะไม่มีนะคะต้องซื้อนะคะ หอบหิ้วมาจากไทยอะค่ะ นะคะ เป็นสิ่งมีค่ามากเลยค่ะพวก สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านนะคะพวกเครื่องซอสเครื่องปรุงเนี่ย มีค่ามาก เวลาอยากทานใช่ไหมคะ ก็สำหรับคนทำกับข้าวไม่เป็นนะคะแล้วก็สะดวกง่ายนะคะ ก็ อ่านตามซองแล้วก็ พยายามหาวัตถุดิบนะคะไม่ว่ากุ้งหอยปูปลาแล้วก็ผักที่นี่แล้วก็ไข่นะคะผสมแล้วเราก็ ปรุงเครื่องตามที่เราชอบเลยค่ะง่ายๆ ก็ทำให้หายคิดถึง อาหารไทยนะคะ มื้อเย็นพยายามทานผักเยอะๆ กับโปรตีนนะคะ คงจะทดทอนซอสของเขา ยังไม่ได้ย่างปลา นี่นะคะเป็นน้ำ กล้วยปั่นผสมกับสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็นมนะคะ banana อิจิโกะ มิลเชคนะคะเป็นกล้วย กับ กล้วยสตรอเบอรี่ของใช้ของสดเลยค่ะใช้กล้วยกับ กับสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็ใส่นมแล้วก็ shake นะคะอันนี้เป็นของคงจางทำไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วพอตอนนี้ตอนเย็นแล้วค่ะด้วยเอนไซม์เขาก็อะไรนะคะเขาก็ค่อนข้างไปค่ะสีเขาก็เลยซีดตอนที่ทำใหม่ๆนะสีชมพูสวยไม่ต้องใส่ นมสตรอเบอรี่เลยค่ะแต่ตอนนี้นะคะพอเย็นแล้วใช่ไหมคะเอนไซม์ไปแล้ว มันก็เลยเนี่ยค่ะกลายเป็นสีเนี่ยค่ะสีนี้นะคะนี่ สีเลยจางไปนิดนึง มาดูผักย่างของเรา